ตอนนี้สงครามในกาซากำลังสุ่มเสี่ยงต่อการขยายวงสู่สงครามระดับภูมิภาคนะครับเราย้ำเรื่องนี้กันมาตลอดและวันนี้ชัดเจนมากขึ้นหลังจากสหรัฐเผชิญหน้ากับกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านคอยสนับสนุนอยู่จุดเกิดเหตุมีสองจุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือที่อิรักครับตอนนี้สถานการณ์ในอิรักค่อนข้างตึงเครียดอย่างมากหลังจากสหรัฐได้เปิดฉากโจมตีทางอากาศเพื่อตอบโต้การใช้โดรนโจมตีฐานทัพสหรัฐในเมืองเออร์บิลจนทำให้ทหารอเมริกันสามนายได้รับบาดเจ็บเป้าหมายการโจมตีของสหรัฐก็คือฐานของกลุ่มคาตาอิบเฮสบอลลาคนละกลุ่มกับเฮสบอลลาในเลบานอนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามีอุดมการณ์ที่คล้ายกันการโจมตีของสหรัฐทำให้สมาชิกของกลุ่มติดอาวุธเสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากกำลังพลสหรัฐทั้งในอิรักและซีเรียตอนนี้ตกเป็นเป้าการโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธมากขึ้นเรื่อยๆนับตั้งแต่สงครามในกาซาปะทุขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับ
رژیم صهیونیستی به منطقه زینبیه در حومه دمشق.
ส่วนการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลนอกกรุงดามัสกัสของซีเรียก็ทำให้ที่ปรึกษาอาวุโสกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านเสียชีวิตนะครับ โดยพลจัตวาซาเอดราซีมูซาวีมีบทบาทสำคัญในการประสานงานระหว่างพันธมิตรทางการทหารของอิหร่านทั้งในอิรักและซีเรียมายาวนาน เอบราฮิม ราอิซีประธานาธิบดีอิหร่านระบุว่าการสังหารมูซาวีช่วยแสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของอิสราเอลได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อุณหภูมิความขัดแย้งระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลร้อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามอิหร่านขู่ใช้มาตรการตอบโต้ด้วยครับ และการสังหารนายทหารระดับสูงของอิหร่านไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกหลังจากก่อนหน้านี้อิหร่าน ทหารอิหร่านสองนายก็เสียชีวิตจากการโจมตีของอิสราเอลมาแล้วนะครับ ขณะที่สถานการณ์บริเวณพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนก็ยังเกิดการปะทะกันระหว่างทหารอิสราเอลกับกลุ่มเฮสบอลลาอย่างต่อเนื่อง กองทัพของอิสราเอลได้เผยภาพเครื่องบินขับไล่โจมตีฐานที่มั่นและโครงสร้างพื้นฐานฝ่ายปฏิบัติการของกลุ่มเฮสบอลลาในเลบานอนและความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็ทำให้สงครามเสี่ยงที่จะขยายวงมากขึ้นด้วยครับ